Uh-huh. Yeah. Mm-hmm.
สนับสนุนโดย
All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
Catch me in my ride, you can catch me in my ride, catch me in my ride.
พี่โบ๊ท
ครับผมพี่กบ
พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับ
ตอนนี้เราอยู่กันข้างล่างนะในห้วยคอกหมูกำลังขึ้นไปนะระยะทางก็อยู่ประมาณ5 กิโลด้วยกันนะพี่โบ๊ทนะ แต่เป็น 5 กิโลที่
อ่าฮะ
ง่ายกว่าเขากระโจมที่เราไปกัน แต่ว่าด้วยหน้านี้ตอนนี้เราคิดว่าเส้นทาง แค่นี้เหมาะกับ เจ้าสองคันนี้ที่สุด
อือฮึอือฮึ
นะฮะแล้วก็สองคันนี้เองเนี่ยนะพี่โบ๊ทไม่ว่าจะเป็นมิตซู
โอ้โห
โอ้โห
ถ้าทางสองจะไม่ไหวแล้วเนี่ย
ไทรทัน มิตซูไทรทันเองกับเจ้า Rocco คันนี้นะครับ
อืม
ก็จะมีเป็นเฟืองท้ายแบบ auto limited slip นะ
ครับ
ก็คือจะไม่ใช่ limited slip แต่จะใช้ระบบการเบรกของแต่ละล้อมาส่งกำลังไปแทน เพราะฉะนั้นการขึ้นเขาครั้งนี้เนี่ยนะ เราจะใช้ 2 ล้อให้ได้มากที่สุดดูที่ใครจะติด
ครับ
ใครจะไม่ติดบ้าง
โอ้โห แหมเรามาสูตรเดิมตลอดนะ
เพราะสี่ล้อนี่ยังไงก็ไปได้ไง
เราชอบเค้นรถเหลือเกินเลยอะพวกเราเนี่ย
ถูกต้องฮะนะฮะอันนี้เราจะใช้ ขับเคลื่อนแค่สองล้อขึ้นไปนะครับ
ครับ
แต่ถ้าอันไหนติดแล้วก็ไม่ไปไม่ได้จริงๆก็ต้องขออนุญาตคุณผู้ชมให้กลายเป็นสี่ล้อนะครับ
อือฮึอือฮึ
อันนี้ ไปได้อย่างง่ายดายนะสำหรับด่านแรกที่พี่โบ๊ทตอนแรกจะผ่านไม่ได้เพราะว่าเลือกลายไม่ดี
ถูกครับ เพราะเมื่อกี้ ใช่ใช่เมื่อกี้ผมลอง ลายแบบแย่ๆดูก่อนว่ามันไปได้ไหม
มันไม่ใช่ลายแย่ลายนั้นน่ะคือลายที่ดีที่สุดเมื่อก่อน
แล้วเมื่อกี้มันเป็นร่องเยอะไปหน่อยก็นึกว่าสองก็น่าจะไปได้
ใช่ครับนี่ถ้าผมปิด
อือฮึ
traction control นะ มันจะไอ้นั่นด้วยนะฮะพี่วอต
นั่นเมื่อกี้น่าปิด traction ผมว่าก็น่าจะไปได้นะ
ไม่ได้ครับของผม เพราะว่า auto limited slip มันจะมากับ traction control ไง
อ๋อ
มันต้องคิดจาก traction คือล้อไหนฟรี แล้วก็ไปล็อกอีกล้อนั้นให้กลายไปเป็น auto limited slip เพราะฉะนั้นแล้วถ้าปิด traction control แปลว่าเอา auto limited slip ออกด้วยก็จะใช้ไม่ได้
อ่าฮะอ่าฮะ
เพราะฉะนั้นผมต้องใช้ traction control ไป
ครับผม
นะฮะ
แต่จริงๆผมนี่โอ้ ไอ้ Super Select 4นี่มันมีให้เยอะจริงๆเลยพี่
แหม
ผมใช้ขับสี่แบบว่าขับสี่ธรรมดาก็ยังได้เลยเนี่ย
ขับสี่ธรรมดา
โดยไม่มีโดยยังไม่ล็อกกลางไง
อ๋อโดยขึ้นไปแบบนิ่มๆ
อ่า
สบายๆ แบบรถ SUV หรูๆเลยฮะ
อ่าใช่ ขับสี่แบบ ไม่มีขืนพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยแต่คันนี้ไม่มี
อืม
โตโยต้าไม่มี
เพราะ Super Select 4 2 นี่เขาโอ้ยิ่งอันนี้นะพี่
บางคนคิดว่าขับสี่แล้วมันไอ้นั่นไงพี่โบ๊ท
อืม
ขับสี่แล้วจะดีไง
อ่า
ยิ่งบนถนนดำบางทีขับเร็วด้วยเนี่ย ถ้าเป็นรถกระบะแบบที่ถ้าไม่มีแบบ Super Select 42 เนี่ยนะที่มีที่แยกระหว่างล้อหน้าล้อหลังด้วยเนี่ยนะ
อือหือ
มันจะกลายเป็นขืนพวงมาลัยแล้วก็อันตรายด้วย
แล้วก็วงเลี้ยวจะกว้างขึ้น แล้วก็มีเพิ่มมาอีกนิดนึง
ครับ
ในส่วนของที่เป็น4 HLC นะครับเขาก็มีโหมดย่อยใส่มาให้ เขาจะมี sand มี
อ๋อ
mud มี gravel แต่ถ้าเป็น 4 LLC เนี่ยจะมีโหมดล็อกมาให้ด้วย ก็คือโหมดหินเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งโหมด
อ่าฮะ ไม่มีเลย
<laughs> แต่จริงๆ อันเนี้ยมันก็คืออยู่ที่กล่อง ECU เขาคำนวณกล่องของเกียร์เนี่ย ก็แค่คำนวณว่า เซนเซอร์เส้นทางเป็นยังไงอะไรยังไง ก็ทำตามโหมดที่เราเลือกไว้ ป่า โอ้โห
นี่แต่มันตะกุยสองล้อพร้อมกันเลยนะนั่นน่ะ
พ้นไหมเนี่ย ใช่
ตอนเวลามันเปิดไอ้เจ้า
มี traction อยู่
rear diff lock เนี่ย
โอ้โห พ้นไหมพ้นไหมพ้นไหม
ถอยหลังมาใหม่ถอยหลังมาใหม่ถอยหลังมาใหม่
โอ้ สงสัยต้องลองปิด traction ก่อนแหละ อ่ะ ผม step แรกผมปิด traction ก่อนแล้วกัน
โอ้ยปิดทำไม
โอ้โห มันมีพี่มี auto อยู่
มีอยู่ใช่ไหม
มีใช่ใช่มีอยู่มีอยู่
มีเมื่อกี้มัน
งั้นก็สงสัยถ้าเส้นทางอันนี้ต้องเปิดสี่แล้วแหละ
ไม่รู้ ก็เดี๋ยวก็ลองดูไง มันรถใครรถมันพี่โบ๊ทของอย่างนี้บวกฝีมือด้วย
<laughs>
พี่โบ๊ทไปได้ผมอาจจะไปไม่ได้ก็ได้นะ
เดี๋ยว ตอนนี้ผมยัง ขับสองอยู่ โอเค อันนี้สองล้วนๆสองล้วนๆมาได้มาได้
อันนี้สองล้วนๆใช่ไหม เนี่ย ถ้าดูเซียนกับไม่เซียนเนี่ยขึ้นต่างกันเลยนิ่มๆมาเลยเนี่ยดูดิ ไม่มีดิ้นไม่มีงอไม่มีสะดุดไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย
<laughs> พี่ครับ
ครับ
อย่างหนึ่งยางพี่ก็เป็น AT นะพี่ของผมเป็น HT ครับพี่
อ๋อ อันนี้ความลับนะคุณผู้ชม เพราะว่า Revo Rocco นั้นใส่ยาง All Terrain มาให้ครับ
ของผมเป็น High Terrain ครับ
ก็ของฝีมือมันต่างกันเลยใช่ไหมครับ ขึ้นมาแบบนิ่มๆ ไม่มีเร่ง ไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับ ขับสองธรรมดาเอง traction control เปิดครบ ครับคุณผู้กำกับ
รู้สึกคุยทับจังเลย
อ่ะแน่นอนนี่
แต่พี่ก็ได้ AT นี่ผมว่าก็ได้ภาษีเยอะกว่าผมเยอะแล้ว
แหมปะโถ เอองั้นคุณผู้ชมพี่บอสของผมคันนี้เพิ่มอันนี้ขึ้นมานะ ระบบปรับแสงไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ
อ่าฮะ
ใส่มาให้แล้ว
ครับผมแต่อันนี้ของผมเป็นอัตโนมือ
เป็นอัตโนมืออยู่ใช่ไหม
ใช่มีให้สี่ระดับ
นี่ทำไมมันดูเหมือนมันไปยากไปเย็นนั่นน่ะพี่โบอสนะ
แหม ก็ไม่ได้ยากเย็นก็ค่อยๆขึ้นมา
มันยากตรงไหนเนี่ย
โอ้ แหม พอยางตัวเองได้เปรียบนี่แบบโอ้
ไม่มี
เอาดีๆขึ้นดีๆขึ้นดีๆขึ้นดีๆ
มาสบายสบาย
ขึ้นดีๆขึ้นดี
มาแบบแหม ชิวๆพี่บอส
ๆแหม
ยังไม่มีอะไรเลย
มีเบรกกลางทางด้วย
ไม่มีเบรกเขาเรียกว่าเป็นล็อกมันเปิดล็อกของมันเอง
อยากได้ยางเหมือนกันจังเลยเนี่ย
<laughs> อ้าวเพราะฉะนั้นก็ต้องไปซื้อคันนี้เลยปะโถถ้าสนใจอยากได้ยางอันนี้ติดมาเนี่ย
ไม่แต่ถ้าที่พี่บอกว่าอย่างของตัวไททันเองอ่ะเขาก็มีตัว Athlete นะครับก็เป็นที่ชุดแต่งคล้ายๆ
อ่า
Rocco เนี่ยแหละ
ครับ
แต่ก็ตัวยางเขาก็ยังเป็น high terrain
ใช่เป็น highway terrain อยู่
อือหือแต่ก็เขาก็แต่งสวยนะแต่งสวยใช้ได้แต่พอดีทางมิตซูเองเขาไม่มีรถให้ เราก็เลยต้องเป็นตัว Triton GT Premium มาแทนมันก็เหมือนสลับกันเลยไททันเขาไม่มี Athlete ให้ตัวของ Rocco เขาก็ไม่มีตัวปกติให้
อืม
มันก็เลยต้องมาชนกันแบบนี้
ถูกต้องแล้ว
อ่ะอันนี้เราก็มาอีกหนึ่งอุปสรรคที่ก็ถือว่า นิดนึงเดี๋ยวดูก่อนว่าสองจะไหวไหมเพราะมันเป็นเนินหินที่สลับพอสมควร
ก็มันน่าจะไหวอยู่แล้วนะพี่นะ
มาไปแล้วไปแล้วพี่ต้อง
เอาพี่บอสเราจะอันนี้ยากนะฮะขับสองขึ้นไป
อ่ะ พอดีแบบห่างๆแล้วบางทีเสียงมันอาจจะหายนะพี่
อ่าฮะก็ต้องตัวใครตัวมันหน่อยนะ
อ่ะโอเค
ก็ต้องลองดูนะครับ
โอ้พอมาตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะพี่
ใช่ใช่ผมกลัวหินต้องห่างหน่อยเพราะผมกลัวหิน
อาจจะโดนกระแทก
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม ขึ้นได้ไหมอีกนิดนึงไป ไป
ได้อยู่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 
ไปไหมไปไหม
นิดนึงนิดนึงนิดนึงโอ้ย <laughs> โอเค อ่ะพี่กบ
อ่านะตามผมแล้วนะ
พอเมื่อกี้ตรงสุดท้ายอ่ะต้องเติมคันเร่งเยอะนิดนึงเพราะ
ไอ้ผมไม่รู้พี่อาจจะต้องเติมเยอะผมอาจจะไม่ต้องเติมเลยก็ได้
ไม่เพราะผมเลือกทางอีกทางหนึ่งไงเพราะอีกด้านซ้ายเนี่ยมันอาจจะ
เนี่ยโอ้โหของผมตอน
แข็งกระแทก
มันล็อกปุ๊บนะดีดปึ้งเลยพี่บอส ลองดูฮะต้องลองดูเพราะว่า
แรงบิดผมก็ต่ำกว่า
เพราะว่า ตอนอะไรนะอยู่บนทางเรียบพี่โบ๊ทก็แพ้ไปแล้ว อยู่บนทางนี้จะรู้สึกจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึง
แต่เนี่ยอยู่หลังรถ พี่กบไปแหละซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายใช่ไหม ตรงนี้ยาก ตรงนี้ยากจริง
ๆอ๋อลอง
ตรงนี้เป็นร่องนะคุณผู้ชม
ไม่ลอยอ๋อลอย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 
แต่ขอโทษพี่บอส
ไม่มาตะกุยดีจังเลยเนี่ย
จะมาได้แล้วน่ะ เอาเด้งดึงเด้งดึง
ตะกุยไม่ไป
เอา
เฮ้ยไม่ได้จริงด้วย
ทำให้ดูใหม่ไหมทำให้ดูใหม่อีกรอบไหม ถอยไปเลยถอยไปเลยเดี๋ยวทำให้ดูใหม่อีกรอบ ถอยมาเลยผมแม่งเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลังนี่หลุมได้เลยอ่ะ เหนื่อยเด็บนะก็ เป็นขับสองนะครับ ไปร่องนี้ เป็นร่อง โชว์ Yesterday Boy นะฮะ นะครับขับสองครับพร้อมครับไปครับ มานะฮะ เนี่ยขับสองครับผ่านได้อย่างหมูมาก
ตายแล้ว ทำไมคันนี้ไม่ไปล่ะครับ ช่วง rebound พี่ยาวกว่าช่วงยืดของล้อ
อันนี้ก็ต้องมาดูกัน
คันนี้ช่วงยืดล้อ
ดูที่จะยังไงยังไงยังไง เอา
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ไปได้
โอ้โหแต่ดิ้นรนพอสมควรนั่นน่ะนี่เราจะลงร่องกันนะพี่บอส
ครับ
เพื่อจะดู การยืดหดของล้อแล้วก็ดูที่ว่า จะต้องเข้าสีหรือเปล่า นะฮะจริงๆมีทางดีกว่านี้นะครับคุณผู้ชมแล้วพี่โบ๊ทแต่ว่าคราวนี้เราจะไปทางที่มันแย่ที่สุดของทางนี้ ลองดูเริ่มแล้วนะฮะ ค่อยๆหยอดล้อลงด้านนี้นะครับล้อหลังด้านขวาผมจะลอยขึ้นมาปื๊ดเลย
โอ้ย
นี่ผมมาสองล้อนะ
อ่าฮะ
สองล้อครับไปแล้วหลุดหลุดสองล้อหลุด
หลุดหลุดเหลือยังเหลือล้อขวา
หลุดหลุดไม่ใช่กันชนหลุด
กันชนมันต่ำกว่า
มีปัญญาเปล่าพี่โบ๊ท
โอ้โห
โอ้ลอยซะขนาดนั้นน่ะ
โอ้นี่ช่วงยืด สู้ไม่ได้เลย
นั่นแหละตรงๆเข้าไปเลย
เอาไงผมไปสองอีกรอบนะ
ไปสองอีกรอบแต่แรกลายอันนี้ นี่ ล้อขวาอยู่นี่ล้อขวาอยู่นี่ โอเคโอเคนั่นแหละ นี่มาสองยังเอายัง
สองแล้วสองแล้ว
มา
แต่ว่าเมื่อกี้น่าจะคนละลาย
ดูที่มาได้ไหม ให้ถอยหลังแล้วตั้งหลักใหม่แกว่งใหม่อีกสักทีก็ได้เมื่อกี้มันสั้นไปหน่อย ถอยล้อตรงถอยตรงล้อตรงถอยตรงถอยตรงไปเลยไปเลยไปไปไป ไป ฮะ นี่มันยากนะทำให้ดูอีกทีไหม
พี่มาขับคันนี้ไหม
ไม่เอา
<laughs> ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันยาก ซ้ายซ้ายนั่นละนั่นละนั่นละ แกว่งมา มา มา มาอีกนิดนึง แกว่งมาเลยแกว่งแกว่งแกว่งไป เบาๆ
อ่ะ
ไปเลยไปไปเร่งสุดเลย นี่เร่งแล้วไม่มาแล้วเหรอ
ใช่
ปิ
traction มันไอ้นี่
ด traction ดิ รถอะไรเนี่ย ฮะ
แหมรถอะไร
ทำไมมันจะต้องมีทั้ง ตรงๆเลยตรงๆ
ต้องปิด traction
ทำไมมันต้องทั้งตรงแล้วก็มี traction อะไรเยอะแยะไปหมดโอ้โห นี่สองล้อผ่าน
มันติดเพราะ traction จริงๆนะเนี่ย
เป็นไงครับคุณผู้ชมสนุกไหมครับถึงกับถอนหายใจเลยเหรอ
ครับ ผมถอนไง
ทำไมอ่ะ
ผู้กำกับเขาบอกเอายังไงก็ได้ให้ดูยากที่สุด
ก็ทำแล้วไงทำแล้วทั้งคู่ ผมก็โดนให้เขาทำเหมือนกันคุณ น่าพี่โบ๊ทแต่ผมนี่แบบชิล มียากกว่านี้ไหม
ดูหน้าดอกยางดูหน้าดอกยาง
ทำไมเราไม่ไปเขากระโจมแบบทุกที
โอ้
โอ้ โธ่ขึ้นมาอย่างชิลมากครับเจ้า
<laughs>
Revo Rocco ของผม
นะฮะ
ไม่ได้ใช้ traction ไม่ได้ปิด traction control
ผมปิดมารอบนึง
ใช่ไหม
ปิดมาด่านนึง
โธ่เขาบอกแล้วมันไปไม่ได้ไปไม่ได้ฉากนั้นฉากนั้นเลยนะ
ไม่แต่ถ้าม
ผมต้องลงไปกำกับเองเลย
องปุ๊บมันจะเห็นเลยช่วงยืดพี่แบบ ช่วงยืดของล้ออ่ะเยอะกว่า
ของผมเนี่ยนะง่ายๆ
ครับ
น้ำมันก่อนไหม
โอ้ยไม่ไปราคาก่อนเหรอ
ยังน้ำมันก่อน
แหม
น้ำมันเนี่ยนะเราสรุปกันมาให้ทั้งหมดแล้วนะครับ ทั้งบนดิน
อ่าฮะ on road
นะครับบน on road เมื่อสักครู่สรุปให้แล้ว
ครับผม off road ครับ
off road แล้วก็เอามารวมกันเนี่ยนะฮะของผมออกมาอยู่ที่
อือฮึ
11.2 กิโลเมตรต่อลิตรครับ
อืม อือฮึของผมมา10.0
กลมกลม
กลมๆเลย10.0
ใช่ไหม
อือฮึ
โอ้โหเป็นไง
ก็ต้องยอม
ผมบอกแล้วไงบอกว่าต่อให้เลขเท่ากันผมก็ชนะ
เพราะเครื่องมันเล็กกว่าด้วย แล้วก็แรงบิดก็น้อยกว่า
เห็นนะ
ในการเค้นของเครื่องก็ต้องเยอะกว่าอยู่แล้วอือฮึ
ใช่ ใช่นะฮะกับราคาของผมนะ
ครับผม ครับ ครับครับ
1,239,000 บาท
โอ้โห
เป็นไง
200,000เลยเหรอ
200,000เลย
ผมล้านแสนพี่ แต่ทอน1,000
ล้านแสนทอน1,000นี่มันจะเหลือเท่าไหร่เนี่ย
1,099,000 บาท
ต่างกัน
สะ
140,000
ประมาณ40,000 ประมาณ140,000
140,000 ต่างเยอะ
โอ้โหผมเปลี่ยนยางได้หลายเส้นเลย ได้หลายรอบเลย
3-4 รอบอ่ะ3 รอบได้ ก็ต้อง3 รอบนี่ก็มีแสนกว่าโลนะ
อือฮึเพราะแต่ถ้าเป็นตัว Athlete
อ่าฮะ
ถ้าเป็นตัว Athlete ก็จะอยู่ที่1,146,000 บาท
ซึ่งมีของแต่งเพิ่มขึ้นมา
ใช่ก็จะคล้ายๆกันเลย
รา
ก็คือมีของแต่งคล้ายๆกัน
คาก็ยังต่างกันอยู่ถ้าเป็น
อ่ะก็ต่างกันก็เกือบแสน
Athlete ใช่แล้วก็ยังจะกินมากน้ำมันมากกว่าอยู่
อือฮึ อ
แล้วก็ยังจะไม่ได้ยาง
ื ม
all terrain อยู่
แต่ก็เกือบแสนผมก็เปลี่ยนได้ประมาณสักสองรอบสามรอบอยู่ดี
ก็ไม่รู้ล่ะเอาละครับขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วครับฝนตกหนักเหลือเกินครับตอนนี้
ถูกครับ ตอนนี้เราอยู่กับสายฝน
นะเรา ถูกต้องเราต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะฮะสำหรับเทปนี้นะครับ
ครับผม
คุณผู้ชมสามารถติดตามเราทั้งคู่นะครับกบกับโบ๊ทนะครับได้ทางททบ
ครับ
5 HD1 กด 1 ครับทุกๆวันอาทิตย์เวลา
ครับ
5 ทุ่มครึ่งครับ
ครับ รวมถึงอีก 3 ช่องทางออนไลน์นะครับ Facebook Fanpage คอคนรักรถนะครับ Carlover ติดตามเราย้อนหลังได้ที่ YouTube รายการคอคนรักรถ และก็ช่องทางสุดท้ายนะครับ ก็ติดตามข่าวสารยานยนต์ทั้งไทยและต่างประเทศได้ที่ www.carvity.com ครับ
ครับผม
แล้วก็สุดท้ายครับ ต้องขอขอบคุณ
อะไร
บริษัทตีเพชรอีซูซุเซลส์จำกัดนะครับ
ครับ
ที่ให้รถอีซู ดีแม็กพลานุภาพพลิกโลกนะครับให้ทางทีมงานเราเดินทางขึ้นมาถ่ายทำในวันนี้ครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับฝนตกหนักมากๆครับ
ถูกครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
11.2 อ่ะ